ชนะไง ชนะก็ยิ้มนอนหลับฝันดีเมื่อคืนน่ะ เด็กผีนะ แถมชัยชนะเมื่อคืนที่ผ่านมาของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งเนี่ย อาจจะดูทุลักทุเลนิดนึง อาจจะดูแบบว่าเด็กผีต้องลุ้นกันจนหยดสุดท้าย แต่ชัยชนะเมื่อคืนนี้มันก็สอนให้เราได้รู้อย่างหนึ่งนะ ว่าทีมที่ได้เต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้แต้มนะซึ่งก่อนเกมเนี่ยเด็กผีก็เสียดายกันนิดนึงนะสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ออกมาเนี่ยมันเป็นชุดใหญ่ชุดที่เอริกเทนฮากอยากใช้มากๆ อยากใช้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว แต่สรุปสุดท้ายก็ได้ใช้ แต่มันติดนิดเดียวลิซันโดมาติเนสเจ็บพักสองเดือน ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เปลี่ยนวารานหรือเปลี่ยนแม็กควายเป็นลิซันโด โอ้โห นี่คือชุดที่ดีที่สุดของแมนยูเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเริ่มต้นเกมมาเนี่ย โอ้โห แมนยูเล่นดีใช้ได้เลยกดดันแอสตันวิลล่าที่เป็นเจ้าบ้านได้อยู่หมัดเลย แล้ว สิบห้า นาทีแรกเนี่ยก็เล่นดีเล่นดี จนสุดท้ายก็ได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของลาสมูทฮอยลุน ต้องชมคนแอสซิสต์ด้วยนะ แฮร์รี่แม็กควายมงชงมาเนียนๆ ฮอยลุนก็ยิงเข้าไปแบบสบายๆ ยิงได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กผีลุ้นกันแทบตายนะว่าลาสมุทฮอยลุนจะรอดหรือเปล่า เพราะว่า สิบสี่ เกมแรกในพรีเมียร์ลีกของฮอยลุนเนี่ยศูนย์ประตูศูนย์แอสซิสต์แต่ว่า ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของฮอยลุน ห้า ประตู สอง แอสซิสต์และยิง ห้า นัดติดต่อกันเฮ้ย มันเริ่มเข้าฝักเข้าฟอร์ม จนทำให้ลาสมุทฮอยลุนในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เจ็ด วันเนี่ย กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับสองที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีก ห้า นัดติดต่อกันได้นะ นับตั้งแต่นิโคล่าอาเนลกากองหน้าของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทำได้ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี สองร้อยสามสิบเก้า วัน รักษามาตรฐานเอาไว้ฮอยลุนทำดีมาก ใครไม่เปิดด่ามันเลย แต่ถ้ามีจังหวะดีๆ หนูต้องยิงให้เข้านะลูก แต่ก็นั่นแหละเด็กผีตามคอนเซปต์ของแมนยูในฤดูกาลนี้เลย เตะหัวค่ำนั่งลุ้นกันสบาย เตะดึกเป็นไม่ได้นั่งกัดเล็บทุกที โอ้โห ดูสิ พอได้ประตูขึ้นนำแอสตันวิลล่า หลังจากนั้นวิลล่ามันไม่ให้เราพักเลย มาเป็นระลอกระลอก เดี๋ยวยิง เดี๋ยวยิง เดี๋ยวบุก เดี๋ยวบุก เดี๋ยวทะลุขึ้นมาในกรอบเขตโทษอีกแล้วเด็กผีเนี่ยง่วงนอนนะ แต่ตาสว่างเลย ซึ่งก็ต้องยกย่องให้เกมรับของทัพปีศาจแดงด้วยนะ ที่เมื่อคืนเนี่ยช่วยกันได้ดีเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่า แฮร์รี่แม็กควาย ราฟาเอลวาราน เดียโก้ดาโล ลุคชอ คอบบี้ไมนู คาเซมิโร่ รวมไปถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสด้วย คือช่วยกันทุกวิถีทางอ่ะทำยังไงก็ได้ให้แอสตันวิลล่าไม่ตีเสมอแมนยู โอ้โห สมกึกสมกักหลายรอบเกือบโดนเหมือนกัน แล้วสุดท้ายเกมรับของแมนยูก็ต้านเกมรุกของแอสตันวิลล่าไม่ไหวจริงๆ โอ้โห เราต่อบอลต่อเกมทำเกมขึ้นไปสู้กับเขาไม่ได้เลย พอมีโอกาสสวนกลับไปเราก็ยิงทิ้งยิงขว้าง เมื่อประตูที่สองไม่มาประตูตีเสมอก็มาแทนจากดักลาสลุย โอ้โห พอยิงเข้าไปก็มีเต้นด้วยนะ ให้เจ็บเจ็บเจ็บหน้ามันไส้ แล้วก็แปลกนะ แมนยูเนี่ย เวลาเจอกับวิลล่าเนี่ย ทำไมต้องเจอคนที่เต้นเก่งๆด้วย คราวก่อนจำได้ไหม ที่โอลด์แทฟฟอร์ดรู้สึกว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสยิงจุดโทษไม่เข้ามั้ง เอมี่ มาร์ติเนสก็เต้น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  สรุปสุดท้ายเมื่อคืนเอาอีกแล้ว ดักลาสลุยเต้นท่าเดียวกันเลยอีเวน แต่ก็ตามที่เห็นนะนะเด็กผี สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เป็นไงครับ มาแล้วครับ สกอตแม็กโทมิเนลูกรักของเอริกเทนฮากเปลี่ยนลงมาไม่เท่าไหร่ มันมงประตูชัยอีกแล้ว และมงสวยซะด้วย ยกนิ้วให้เลย มึงนี่นะ super sub ของแท้ จนหลังจบเกมเอริกเทนฮากเนี่ยต้องออกมาชื่นชมทางฝั่งของสกอตแม็กโทมิเนเลยนะ โดยเทนฮากบอกว่าเขาเป็น super sub แต่ก็ดีพอจะสตาร์ทเป็นตัวจริง คุณต้องให้เครดิตนักเตะอย่างสกอต เขาเป็นตัวอย่างให้กับนักเตะหลายๆคนในทุกวันนี้มีผู้เล่นไม่มากนักที่พร้อมลงสนามในทุกนาที วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างแล้ว เราพร้อมเสมอที่จะลงสนามและสร้างความแตกต่าง ใช่ มันพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ว่าให้มันอยู่ข้างสนามเถอะจะดีกว่า และนี่ก็เป็นครั้งที่สองในฤดูกาลนี้แล้วนะ สำหรับนักเตะที่เจ๊ดำตั้งฉายาให้ใหม่อีกแล้ว สกอตเดอะกู้ภัยแม็กโทมิเนที่ช่วยให้แมนยูกลับมาชนะได้เนี่ย ครั้งแรกในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะ ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก่อนจะยิง สอง ประตูนาทีที่ เก้าสิบสาม และ เก้าสิบเจ็ด พาทีมพลิกกลับมาชนะได้ สองหนึ่ง โอ้โห เกมนั้นนี่เด็กผีเฮกันลั่นบ้าน ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเจอแอสตันวิลล่า ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ก่อนจะยิงประตูชัยนาทีที่ แปดสิบหก พาทีมเฉือนชนะไปได้แบบสุดมัน สอง ประตูต่อหนึ่ง อื้อหือ เป็นไงสมฉายาสกอตเดอะกู้ภัยแม็กโทมิเนที่เจ๊ดำตั้งให้จริงๆ และเอาจริงๆนะ เอริกเทนฮากเนี่ยควรจะดูแลสกอตแม็กโทมิเนอย่างดีที่สุดเลยในฤดูกาลนี้ ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยพาเขาไปกินข้าวฟังเพลงดูหนัง พาไปเที่ยวชื่นชมธรรมชาติไปเที่ยวทะเล หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันผ่อนคลาย เพราะในฤดูกาลนี้แม็กทอมช่วยเอริกเทนฮากไม่ให้ถูกปลดเอาไว้หลายครั้งแล้วนะ นอกจากแม็กทอมจะได้รับคำชมแล้วตัวเขาเองก็ออกมาชื่นชมแฮร์รี่แม็กควายกับราฟาเอลวารานด้วยว่า เราเริ่มต้นได้ดีมากแต่ชัดเจนว่าวิลล่าเป็นทีมที่ดีจริงๆพร้อมด้วยผู้เล่นระดับท็อปพวกเขากลับเข้าสู่เกมและสร้างปัญหาให้กับเราแต่ถ้าพูดตามตรงผมคงต้องยกเครดิตให้กับกองหลังของเราด้วยที่ยอดเยี่ยมจริงๆโดยเฉพาะแฮร์รี่และราฟาเอลมันเป็นผลงานระดับท็อปและพวกเราสมควรได้ชัยชนะในท้ายที่สุดนอกจากนี้แม็กทอมยังชื่นชมลูกเปิดของเดียโก้ดาโลในจังหวะโหม่งประตูชัยด้วยว่าถ้าพูดตามตรงมันเป็นการเปิดที่น่าทึ่งมากๆและผมก็แค่พยายามเอาหัวไปโดนลูกบอลเท่านั้นจากนั้นมันก็เป็นประตูทางด้านเกมรุกวันนี้เราก็สร้างโอกาสดีๆได้มากมายเช่นกันซึ่งอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นใช่ไม่ใช่แค่แม็กทอมเท่านั้นที่ตะลึงลูกเปิดของดาโลเด็กผีก็ตะลึงเช่นกันนานๆทีมันจะเปิดเข้าเป้าและจากฟอร์มการเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสามคนนี้ก็สมควรได้รับคำชื่นชมจริงๆดิโก้ดาโลช่วงหลังเกมรุกอาจจะไม่โดดเด่นแต่เกมรับมีจังหวะช่วยทีมเอาไว้ได้เยอะมากเลยแฮร์รี่แม็กควายเองราฟาเอลวารานเองลูกโด่งเนี่ยเก็บกินเรียบจังหวะดักสกัดอะไรก็ดีไปหมดโดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กควายกลับมาเป็นผู้เป็นคนกลับมาโชว์ฟอร์มดีอีกครั้งต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมและผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ไม่ชื่นชมก็คงไม่ได้เพราะเจ้าตัวมีส่วนสำคัญช่วยให้แมนยูเก็บสามคะแนนจากแอสตันวิลล่ามาได้นั่นก็คืออังเดโอนาน่ายอมรับตามตรงครับช่วงต้นฤดูกาลเด็กผีไม่โอเคไม่แฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของอังเดโอนาน่าเลยมันตรงเป็นตุงจริงๆลูกที่มันควรจะป้องกันได้เขาทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ยืนมองมั่งสร้างคอนเทนต์เกือบทุกนัดแต่สองเกมในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาในนัดเจอเวสต์แฮมกับวิลล่าเมื่อคืนเขาดีขึ้นเยอะมากๆนะลูกที่มันควรจะปัดป้องได้เขาทำได้หมดแทบจะไม่มีคอนเทนต์ไม่มีข้อผิดพลาดให้พวกเราเห็นเลยโดยเฉพาะเมื่อคืนโอ้โหเซฟอุตลุดหลายคนเนี่ยจะตั้งข้อสังเกตก็ได้แบบเออพี่มันตรงตัวใช่ครับมันตรงตัวแต่ถ้าเขายืนตำแหน่งไม่ดีอ่ะมันจะยิงตรงตัวไหมล่ะคิดสินะในวันที่เขาฟอร์มแย่เราด่าเขาได้และในวันที่เขาฟอร์มดีทำไมจะชมไม่ได้อ่ะอย่าอคติอย่าจับผิดกันเยอะแค่นั้นเองครับชมวิจารณ์กันตามฟอร์มดีชมไม่ดีด่าเลยแต่จริงจบเกมแล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันนะแมนยูอุตส่าห์ทุลักทุเลเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้มีแต้มขึ้นมาเกาะหัวตารางลุ้นพื้นที่ top four ได้สรุปสุดท้ายจบเกมไม่มีใครสนใจแมนยูเลยมีแต่คนสนใจดักลาสลุยเนี่ยขนาดริโอเฟอร์ดินานด์ยังไปถามเลยว่าเอ็งยังโอเคไหมหลังจากเต้นแล้วหืมตามนั้นเลยทุกคนได้เต้นแต่ไม่ได้แต้มบ้าบอ
พ่อมีอะไรให้ดูลูก พ่อมีอะไรให้ดู เดี๋ยวพ่อเต้นให้ดู ดูเปล่า
คุณจะเข้าใจ
พ่อเต้นสวยนะ
เขาจ้องจะเล่น
พ่อเต้นสวยนะ พ่อเต้นสวยนะ ทุกคน ไม่ชอบเหรอ พ่อเต้นสวยนะ เห็นไหมสไตล์บราซิลลูก สไตล์บราซิล อืม
ได้เต้นแต่ไม่ได้แต้ม อุ้ย เฮ้ย ไม่ชอบกันเหรอ ทำไมอ่ะ เต้นหรอกก็สวย และก่อนจะจากกันไปเด็กผีคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของแมนยูเมื่อคืนที่ผ่านมา คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ ใครเล่นแย่ใครเล่นดี วิจารณ์กันได้เลยตามสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะชนะยิ้มแย้มแจ่มใส